ขอบคุณหลายๆที่ผู้ใดติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งลักเซมเบิร์กคนนี้นะคะกาถ้าผู้ใดมี Facebook ก็อย่าลืมติดตามเพจเมียฝรั่งลักเซมเบิร์กคนนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะตอนนี้ Phennapha กะได้มาอยู่ที่ ในป่านะคะประเทศลักเซมเบิร์กนะคะไกล ไปทางประเทศเบลเยียม กะขอบคุณหลายๆที่ผู้ใดติดตามช่องเมียฝรั่งลักเซมเบิร์กคนนี้นะคะกะห่างหายกันไปโดนอยู่พ่อแม่พี่น้องจากช่องนะคะตอนนี้ Phennapha ก็อยู่ในป่าแล้วนะคะป่าสนนะคะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้หน้าเห็ดออกเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่า เห็ดสิมีให้เฮาเก็บบ่แต่ตอนนี้ที่ Phennapha ย่างมานะคะก็ได้อยู่ประมาณ สามสี่ ดอกแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเอาให้เบิ่งนะคะนี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะได้ประมาณ สามสี่ ดอกแล้วเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่า เฮาสิได้หลายปานใดนะคะ ว่า เพราะว่าหลายดอกที่ Phennapha เบิ่งก็คือเห็ดเนี่ยที่ย่างผ่านมานะพ่อแม่พี่น้องมันอันนี้ไหมค่ะมันเฒ่าแล้วนะคะเฮามาสายเกินไปนี่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่จ๊ะก็ได้นะคะ แล้วก็ นี่อาจสิแก่ไปนิดนึงก็พอได้แกงได้อยู่นะคะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างไปต่อค่ะค่ะก็เป็นบรรยากาศในป่านะคะพ่อแม่พี่น้อง ในป่าสนเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันว่า สิมีเห็ดให้เฮาเก็บบ่ นี่นะคะ ย่างไปเลยนี่ก็เป็นตะกร้าที่ Phennapha ใส่พ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะค่ะเห็ดที่ได้ แต่ว่าก็ยังบ่ทันหลาย เดี๋ยวเฮาย่างไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเฮาก็เบิ่งไปตามทางเรื่อยๆแบบนี้ว่าสิมีบ่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่า จริงๆแล้วเขาสิออกช่วงเดือนกันยายนนะคะก็แล้วแต่พื้นที่ก็สิเว้าบ่ได้ว่าโอ้มันต้องออกเลยอีหยังสินะ ย่างไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวลุ้นกันเรื่อยๆ Phennapha ก็สังเกตว่านะคะเห็นเป็นเห็ดสีส้มนี่บางท่านเพิ่นก็บอกว่าทานได้เป็นหยัง Phennapha คือบ่เก็บ Phennapha สิบ่เก็บนะคะถ้าเป็นเห็ดที่เฮาบ่เคยเก็บพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่มั่นใจอุ้ยกระดูกอีหยังนี่ เป็นตาย้านแท้ โอ้ย แฮงบรรยากาศวังเวงอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาอีหยังนั่นพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันน่ะ แม่นเห็ดบ่จ้ะ แม่นเห็ดเผิงบ่คือเห็ดอีหยัง เห็ดไข่มุกบ่อันนี้ แต่ Phennapha บ่เก็บเด้อ แต่ว่าน่าสิกินได้อยู่น่าสิเป็นเห็ดไข่มุกแต่ Phennapha บ่เก็บขอผ่านค่ะไปเรื่อยๆโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วค่ะนี่ ไปเก็บค่ะบาที่นี่ นี่อีกนะคะพ่อแม่พี่น้องอู้ Phennapha เก็บขึ้นมา Phennapha ก็สิตัดขาที่หลังนะคะพอดีเขามาเฮ็ดคลิปคนเดียวพ่อแม่พี่น้องมันก็ลำบากจักหน่อยนะคะเดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่งต่อ นะคะแม่พี่น้องเฮ็ดอีกแล้วจ้า ดอกบ่งามปานใดแต่ว่าเฮาก็ไปตัดเอาก็ได้ค่ะนี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ก็ให้ชมบรรยากาศป่านะคะ เบิ่งสดชื่นแบบนี้ล่ะค่ะ ป่าสนพ่อแม่พี่น้อง ป่าสนเมืองนอกนะคะ น่าสิเป็นเห็ดอีกละค่ะเบิ่ง นี่ อุ้ย เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง ป๊าดดีค่ะ บุย อุปูอิปิอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ค่ะพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่ย่างเข้ามาเพิ่งเห็นเห็ดแบบว่าดอกใหญ่พี่น้องเห็ดผึ้งค่ะเบิ่งแน่ ตั้งแต่ย่างเข้ามาก็เพิ่งเห็นว่าโอ้ยดอกใหญ่บักคักพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่จ้ะ นี่ โอ้ยดีใจบักคักเลยค่ะได้ดอกนี่เต็มที่เลย อวบใหญ่ดีขนาดค่ะ ค่ะ เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วนี่ค่ะ อีกนะคะ เจออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พอนะคะ กำลังเมามันพ่อแม่พี่น้องกำลังม่วนเลย นี่ค่ะ สภาพป่ากระเบิ้งเบิ้งเกิบนะคะดีได้พอใส่ส่วนสูงเขามาผ้าลมปากแตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้ถือว่าโอกาสมากินข้าวนอกบ้านแล้วก็ได้มาย่างหาเห็ด ไปค่ะ ไปต่อ ลุ้นกันเลยผ่านมาพ่อแม่พี่น้องถือว่ามาซาไปนะคะ เขาเฒ่าแล้ว Phennapha กับบ่เก็บ เอาเขาไว้แบบนี้นะคะ ก็คือว่าบ่เก็บ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันต่อนะคะ ก่อนี่นะจ้าป๊าดงามแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว Phennapha ก็บ่เก็บนะคะก็ปล่อยเขาเอาไว้เป็นเชื้อในปีต่อไปแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่แต่เสียดายเนาะค่ะเนาะหน้านี้นะคะ Phennapha สิบอกว่าถ้าเป็นนาเห็ดอีหลีเขาสิขึ้นเต็มเลยนะพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะเห็ดผึ้งน้อยค่ะแกงแซ่บใส่หน่อไม้ ใส่ผักหวานใส่หยังก็ว่ากันไปป่านี่แหละค่ะคือว่าเห็ดนี่ขึ้นเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องบ่แพงป่าเด้อค่ะผู้ใดอยากมาเดี๋ยว Phennapha สิบอกเส้นทางนะคะ นี่พ่อแม่พี่น้องนี่แหละค่ะแม่นเบิดเลยเห็ดนี่สิขึ้นเต็มเลยนะคะช่วงเดือนกันยายนแต่ว่าอันนี้ก็คือว่าเฮาเสี่ยงมา มาเบิงมาลองเบิงนะคะ เดี๋ยวสิมาตัดขากันนะคะแล้วก็เฮาสิถิ่มเชื้อเห็ดไว้อยู่ในป่าแบบนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิมาตัดขากันค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาตัดขาเห็ดกันนะคะ นี่ค่ะ ตัดออกไปเลยแล้วก็ถิ่มเขาไว้อยู่ในป่าแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆที่ผู้ใดติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งลักเซมเบิร์กนะคะบ่เคยลืมกันดอกพ่อแม่พี่น้องก็ขอโทษด้วยนะคะถ้า Phennapha บ่ได้กลับไปเยี่ยมไปเยือนอยู่ในเวลาที่ แบบว่ารวดเร็วก็บ่ได้ลืมนะคะหลายๆช่องก็ถามเข้ามาเอ้า Phennapha คือหายแท้ นี่พ่อแม่พี่น้องสิได้ไปแกงละค่ะ ตัวนี้ตัดขาเรียบร้อยแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องเป็นเห็ดผึ้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ตัดต่อไปเรื่อยๆคิดฮอดบ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง ประเทศลักเซมเบิร์กก็มีแต่ฝน นะคะส่วนมากสิเป็นฝนเลยอากาศเย็น ตัดไปเพลินๆเลยพ่อแม่พี่น้องอยู่ในป่าใหญ่ค่ะตอนนี้ป่าสน แล้วก็สูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาไปแกงแซ่บๆค่ะ ถึงดอกเขาสิว่าเป็นตะปุ่มตะปิม เพราะว่าเป็นธรรมชาติที่หนอนกินนะคะ ตัวทากกินแต่ก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเป็นเห็ดที่เฮารับประทานได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็มีหลายๆคลิปที่ Phennapha โชว์ไปนะคะ ว่าการเก็บเห็ดจั่งใดเบิ่งลักษณะจั่งใดนี่ค่ะ ตัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ ตัดไปเรื่อยๆ อุ้ยหอมเห็ดพ่อแม่พี่น้อง อยากกินแกงเห็ดล่ะค่ะ นี่ ตัดไปเรื่อยๆ หิวข้าวแล้วสิเอาไปแกงใส่ผักอีตู่แซ่บๆค่ะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ นี่พ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าได้บ่หลาย แต่ว่าก็ภูมิใจนะคะ กะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งต่อกันอีกจักหน่อยว่าสิพอมีให้เก็บให้หลงเหลือให้เฮาเก็บบ่นะคะ ตามมาเลยค่ะ นะคะของ Phennapha ที่เขามาในป่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ก็ภูมิใจอยู่จ้า <laughs> ดีใจ Phennapha สิขอโตลาไปก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องก็ขอบคุณหลายๆที่ผู้ใดติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งลักเซมเบิร์กคนนี้นะคะกาถ้าผู้ใดมี Facebook ก็อย่าลืมติดตามเพจเมียฝรั่งลักเซมเบิร์กคนนี้นะคะ Phennapha สิขอโตลาไปก่อนมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะพ่อแม่พี่น้องบอกไว้ก่อนแต่ว่ามื้ออื่นก็คือว่าเป็นมื้อหยุดของ Phennapha ก็ถือว่าทุกคนที่มารับชมน่ารักทุกคนเลยนะคะคิดฮอดทุกคนคือเก่าขอโตลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง